Scratch that bring it back 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงหนุ่มๆวง NCT Dream นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้ล่าสุดเลยก็ได้มีการปล่อย MV Teaser สำหรับเพลง Glitch Mode ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลง Glitch Mode นี้เนี่ยก็เป็นเพลง Comeback ของ NCT Dream ที่จะปล่อยมาในเร็วๆนี้นั่นเองในวันนี้นั้นตัว MV Teaser ที่ถูกปล่อยมาเมื่อเวลา 4 ทุ่มของประเทศไทยนั้นนะครับกำลังเป็นที่สนใจมากๆเลยในกลุ่มแฟนคลับของ NCT Dream ที่รอการกลับมาของพวกเขาเนี่ยอย่างใจจดใจจ่อเลย และทันทีที่ปล่อยตัว MV Teaser มาในตอนนี้นะครับซึ่งเรานั้นได้มีการอัดคลิปอยู่เป็นเวลา 4 ทุ่ม 10 นาที MV Teaser ตัวนี้ก็มียอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วเลย ตอนนี้มียอดวิวสูงถึง 40,000 กว่าวิวแล้วนะครับ แล้วก็มีคนกดไลค์เนี่ยมากถึง 3.5 หมื่นไลค์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นยอดวิวที่พุ่งขึ้นรวดเร็วมากๆนะครับ เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่ว่าได้รับความสนใจจากแฟนคลับของ NCT รวมไปถึงแฟนคลับคนอื่นๆที่ติดตามวงการ K-pop อยู่เลยทีเดียว ซึ่งใน MV Teaser ตัวนี้ของ Glitch Mode นะครับ ก็จะเปิดเผยให้พวกเรานั้นได้เห็นถึงตัวมิวสิกวิดีโอบางส่วนแล้วก็เพลงบางส่วนนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มว่าเพลงนี้นั้นเนี่ยจะเป็นเพลงที่ดีมากๆอีกหนึ่งเพลงของ NCT เพราะว่าจากที่เรานั้นนะครับได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังตัว MV Teaser ตัวนี้ครั้งแรกนั้น เรารู้สึกสนใจเพลงเต็มมากๆ และก็เป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเต็มๆมันเนี่ยจะต้องเพราะแล้วก็จะต้องเป็นเพลงที่ดีมากๆแน่นอน แถมยังมีลูกเล่นมากมายอยู่ในเพลงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น MV Teaser ที่เปิดเผยให้เห็นเพลงที่น่าจะทันสมัยมากๆแน่นอนเลยทีเดียว ซึ่งเราต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้ติดตามวงบอยกรุ๊ปมากสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะ NCT นั้นเนี่ยหลายๆเพลงเลยเรายังไม่เคยฟังนะครับ แต่พักหลังๆมาเราก็เริ่มสนใจในตัวเพลงของ NCT มากขึ้น เพราะว่าความน่าสนใจเนี่ยของเขามีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆ แถมการวางแผนต่างๆของค่ายนั้นให้กับ NCT แต่ละ unit นั้นเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะครั้งนี้กับ NCT Dream ในการ comeback ครั้งใหม่ของพวกเขา เพลงเนี่ยดูดีมากๆเลยทีเดียว และตัว MV Teaser ตัวนี้เพียงแค่ 41 วินาทีนะครับ แต่ก็ทำให้เรานั้นรู้สึกสนใจในตัวเพลงเต็มมากๆ แล้วก็อยากจะฟังเพลงเต็มมากๆเลย เรื่องสไตล์ของเพลงนั้นเนี่ยก็ต้องไว้ใจแล้วก็วางใจกับ SM เขาได้เลยนะครับ เพราะว่าเขานั้นเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน แล้วก็หลายๆเพลงที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยทุกๆการ comeback นั้นก็จะมีแนวเพลงที่ไม่ซ้ำแล้วก็แตกต่างไปจากวงอื่นๆเลยสำหรับ NCT เองก็เช่นกันนะครับ มีหลายเพลงมากๆที่บางคนนั้นก็บ่นว่าเพลงแปลก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกเพลงก็ปังมากๆเลย และครั้งนี้ของ NCT Dream กับเพลง Glitch Mode นะครับ ในตอนแรกนั้นเนี่ยก็มีแฟนคลับบางส่วนเหมือนกันที่ออกมาพูดว่าเพลงนั้นเนี่ยกลัวว่าจะออกมาแบบบงๆอีกจะออกมาแบบเบียวๆอีกหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้เราคาดว่าหลายๆคนนั้นคงจะเบาใจไปแล้วนะครับ เพราะว่าทั้ง beat ของเพลงแล้วก็เนื้อร้องบางส่วนเนี่ยน่าสนใจ มากๆแถมตัว MV Teaser ตัวนี้ก็เปิดเผยให้เห็นถึงลูกเล่นที่อยู่ใน MV นี้ได้เยอะเลยนะครับซึ่งจากที่ดูมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆและเด็กๆ NCT Dream ทั้ง 7 คนเนี่ยก็สามารถแสดงออกมาได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงใน MV รวมไปถึงการเต้น performance ต่างๆที่เปิดเผยออกมาถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงเล็กๆเป็นเวลาสั้นๆนะครับแต่ก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงความเก่งความพัฒนาของเด็กๆทั้ง 7 คนได้ดีมากๆเลยนอกจากนั้นนะครับตัว MV เนี่ยก็ยังทำเรื่องของ Visual MV ได้ดีมากๆทั้งแสงสีฉากต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากๆจริงๆมีความเล่นสีสันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีม่วงต่างๆความนีออนความทันสมัยเนี่ยอยู่ใน MV ตัวนี้มากมายเลยแถมยังมีลูกเล่นนะครับที่อยู่ใน MV Teaser ที่ทำให้เรานั้นได้เห็นถึงความแปลกใหม่ในการทำ MV ของ SM ซึ่งในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเด็กๆ NCT Dream ทั้ง 7 คนนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในยานอวกาศและก็เป็นยานอวกาศที่ดูน่าสนุกสนานมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีเครื่องเล่นเกมต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ในบางฉากนะครับแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าเด็กๆ NCT Dream นั้นเหมือนว่าพวกเขากำลังอยู่ใน game center มากกว่ายานอวกาศก็มีทั้งแผงขายแผ่นเกมมีทั้งตู้เล่นเกมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนี่อาจจะเป็นตู้เล่นเกมหรือว่าโซนเล่นเกมที่อยู่ในยานอวกาศก็ได้เด็กๆ NCT Dream เนี่ยอาจกำลังนั่งยานไปกวางยาหรือว่าไปยังคอสโมนะครับโดยในยานอวกาศนั้นเนี่ยก็น่าจะมีห้องเล่นเกมสำหรับพวกเขาเนี่ยให้เข้ามาเล่นเกมในนี้เพื่อรอเวลาให้ยานนั้นเดินทางไปถึงยังอีกหนึ่งดาวนั่นเองสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ NCT Dream นะครับแล้วก็ได้รับชมได้รับฟังตัว MV Teaser ของ Glitch Mode ตัวนี้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับใครเนี่ยที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับตัว MV ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับหรือว่าใครชื่นชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันใครที่คิดว่าเพลงนี้นั้นส่อแววเป็นเพลงที่ดีเป็นเพลงที่ฟังง่ายหรือว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ปังมากๆของ NCT Dream ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับทุกคนเพราะว่าเรานั้นเนี่ยจากที่ได้ดูตัว MV Teaser มาในตอนแรกเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่ค่อนข้างฟังง่ายมากๆของ NCT Dream และก็มีความที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างเลยอยู่ในตัวเพลงตัวนี้แล้วก็ MV ตัวนี้นะครับแต่ว่าใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างไปจากเราหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสั้นๆกระชับกระชับนะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับการ comeback ของ NCT Dream ใน Glitch Mode ครั้งนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ NCT Dream ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับการ comeback ครั้งนี้ของเด็กๆ NCT Dream กันนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ